สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคะแนนนะครับใน แชมเปี้ยนลีกนะครับ โอเค ในด่านล่าสุดนะครับ ด่านที่มีชื่อว่าหมู่บ้าน ฤดูหนาวแสนอบอุ่น ซึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าเป็นด่านใหม่นะครับ ก็ด่านนี้ถือว่าเป็นอีกด่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นด่านเก่าก็คือผมได้ไปลองวิ่งมาแล้วนะครับ เพราะเป็นด่านที่ผมคุ้นนะ แล้วก็เป็นด่านที่ พวกเราเนี่ยเคยเล่นกันมาแล้วนะครับ อันนี้ จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าด่านเนี้ยเคยให้เล่นในโหมดไหน อาจจะเป็นประชันกิลหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมจำได้ว่าด่านเนี้ยเคยเล่นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ใน แชมเปี้ยนลีกนะครับ ในโหมดชิงถ้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคะแนนเนาะ เซตที่ผมจะมาลองนะครับ จะเป็นเซต ดราก้อน ดราก้อนลำไยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผัด2เป็น รสชูโรสนะครับ เป็นผัด2โอเค แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ ปู่พันปีตอนนี้ของผมยังไม่พร้อมนะครับ เพิ่งมี candy level แรกเองครับ ก็คือตั้งแต่ตัวเกมเนี่ยอัปเดต ตัวกิ่งไม้เนี่ยที่มีให้แลกใน Breakout ครับ ผมเพิ่งมี candy level แรกเลยเดี๋ยวให้ดูเนาะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดู นี่ครับ เพิ่งยังมีเลเวลแรกเอง <laughs> แต่ก็ค่อยๆอัพไปนะครับ ค่อยๆแลกนะครับ จากร้านค้า Breakout นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนสมบัตินะครับ สมบัติที่จะใช้ก็จะมีเครื่องยนต์ ต่างหูไบโคเวอร์ แล้วก็ หมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ 3 ชิ้นนี้นะ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้เล่นไปก่อนนะเนาะ หรือไม่ก็ อาจจะรอ Legendary ตัวใหม่มาครับ ในด่านนี้นี่ เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ย ก่อนเข้าด่านสุดท้ายอะครับ ก็คือเราต้องมันจะมีขวดเลือดขวดสุดท้ายถูกไหม ก็คือ เราต้องให้ผัด2เก็บ นะครับ เราต้องให้ผัด2เก็บ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชูโรสเนี่ยมันจะไม่ทัน skill รอบสุดท้ายครับแล้วคะแนนมันจะหาย เพราะว่าถ้าเราให้ ผัดแรกเก็บเนี่ยเก็บขวดเลือดก่อนเข้าด่านสุดท้ายอ่ะ คะแนนจะหายเลยครับ เราต้องให้ผัดสองเก็บ ตอนที่ผมลองเล่นเซตนี้ครั้งแรกเนี่ย ตอนแรกเอ้ยทำไมคะแนนมันหาย ผมก็สงสัยฮะพอผมไปดูอ๋อเราต้องให้ผัดสองเก็บ นะครับเก็บขวดเลือดขวดสุดท้าย โอเคตรงนี้เนี่ยแหละฮะ โอเคให้ผัดสองเก็บ ถ้าเราให้ผัดแรกเก็บเนี่ย รสชูรสมันจะไม่ทัน skill รอบสุดท้ายครับ แล้วคะแนนมันก็จะหายเลยฮะหายเยอะเลย เห็นไหมครับก็จะทัน skill รอบสุดท้าย โอเคคะแนนดีอยู่ครับ771ล้าน อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปทำคะแนนนะครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับกับเซตดราก้อน คุกกี้ลำไยนะครับผัด2เป็น รสชูโรสก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามา รับชมในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ